ครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Skinspotlights Replay นะครับผมเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการบันทึกรีเพลย์เกม League of Legends นะครับผม อ่าเดี๋ยวจะสอนวิธีการตั้งค่าแล้วก็วิธีการใช้งานไปด้วยเลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการเปิด Google ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ไปว่า Skinspotlights Replay นะครับผม อ่านี่นะครับเว็บนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม นี่นะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปเลยหน้าตาเว็บมันก็จะประมาณนี้น่ารักมุ้งมิ้ง ก็ยังไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก ก็ <laughs> เลื่อนลงมาแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม อันนี้ตรงไหนก็เหมือนกันนะครับ ให้คลิกโหลดไปเลย อ่าแล้วกดโหลดอีกทีนึง อ่าพอเราทำการโหลดเสร็จปุ๊บก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ ก็ให้เราทำการแตกไฟล์แยกไฟล์เลยนะครับผม อ่าพอแยกไฟล์เสร็จก็จะได้ไฟล์อันนี้มานะครับผม ก็ยังไม่ต้องเปิดอะไรเลยนะครับ ก็ให้ทำการคลิกขวาก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ property นะครับผม แล้วก็มาดูตรง compatibility นะครับผม แล้วก็ให้ดูตรงนี้นะครับ run this program as an administrator นะครับ ก็ให้ทำการติ๊กตรงนี้ แล้วก็กด apply แล้วกดโอเคนะครับผม อันนี้ของผมจะไม่กดนะครับ เพราะของผมทำการติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้มาสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ติ๊กแล้วก็ apply แล้วกดโอเคนะครับผม จากนั้นให้เราทำการเปิดได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอเปิดโปรแกรมแป๊บของผมเอาไว้ตรง นี้ ก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับผม อ่า นี่ถ้าเราทำการเปิดโปรแกรมมาจะสังเกตว่าถ้าเราทำการติดตั้งใหม่ๆนะครับ ตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเลย ก็คือยังไม่มียังไม่มีรีเพย์นั่นเองนะครับ ยังไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ ก็ให้เราทำการ Option ไปที่ Option นะครับผม แล้วก็มาดูตรง Game Pad นะครับ ก็ให้ทำการ เลือกตัวเกมที่เราติดตั้งไว้ครับ ไฟล์เกมที่เราติดตั้งไว้ ก็ให้ทำการเลือก เลือกไปที่ไฟล์ที่เราติดตั้งไว้นะครับผม ก็ของผมก็ไว้ตรงนี้ ก็ให้ไปที่ Game Data นะครับ แอป LOLTH เกม แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้หน้าเกมนี้นะครับ ก็ตรงนี้มันสังเกตดูมันจะไม่มีอะไรนะครับผม ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ แอล แอล Launcher นะครับ ให้เปลี่ยนจาก แอล แอล Launcher เป็น Any exe นะครับผม อ่า แล้วมันจะมีตรงนี้ขึ้นมา ตัวเกมขึ้นมา ถ้าเราทำการเลือกตรงนี้แล้วกด Open เลยนะครับ ครับผม นี่ของผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว แล้วมาดูอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Replay Pad นะครับผม ก็คืออ่าไฟล์ที่จะให้เราบันทึก Replay นั่นเองนะครับ เราจะทำการเซฟไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผม ของผมก็เซฟไว้ตรงนี้แหละ อ่า ก็นอกนั้นก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมานะครับ วิธีตั้งค่าก็มีเท่านี้นะครับผม ส่วนวิธีใช้งานนะครับ ไม่วิธีบันทึกก่อนแล้วกัน ส่วนวิธีบันทึกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เริ่มเกมมาให้เราทำการเปิดโปรแกรมนะครับ ผมให้เราทำการเปิดโปรแกรม แล้วก็กดพับไว้นะครับ แล้วก็ทำการเล่นเกมตามปกติ แล้วจบเกมมาให้เรารอสักประมาณ ให้เรารอสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับผม แล้วให้เรามาดูตรงโปรแกรมของเรานะครับ มันจะขึ้นเป็นชื่อแบบแบบแบบนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นตัวเลขแล้วให้เราทำการเปลี่ยนชื่อเอง คือถ้าจะเปลี่ยนชื่อต้องไปเปลี่ยนได้คือเปลี่ยนในไฟล์โฟลเดอร์ที่เราทำการบันทึกบันทึกไอ้ replay ไว้นะครับผม ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อในนั้น แล้วก็มากด refresh ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะทำการเปลี่ยนชื่อให้เราเอง อ่า วิธีการบันทึกก็มีแค่นี้ครับผม เอ้ย ลืมบอก คือถ้าบันทึกอ่ะ ถ้าเราเปิดโปรแกรมแล้วให้เรากดพับอย่างเดียวนะครับ ถ้าเรากด เปิดโปรแกรมแล้วก็กดกาอย่างเงี้ย ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นก็คือมันจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราปิดไปก็คือโปรแกรมมันจะหยุดเลย ก็วิธีการที่ถูกต้องก็คือให้เราเปิดขึ้นมาแล้วก็พับแล้วก็เล่นตามปกตินะครับผม พอจบเกมปุ๊บแล้วก็มาเปิดมาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสัก สองสาม นาทีมันจะขึ้นตรงนี้นะครับผม อ่า วิธีใช้งานวิธีบันทึกก็มีเท่านี้นะครับผม ครับผม ส่วนวิธีเปิด replay นะครับ ก็ง่ายมากเลย ก็ให้เราทำการเปิดตัวเกมขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ยังไม่ต้องเล่นหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ แค่เปิดตัวเกมขึ้นมาเฉยๆนะครับผม แล้วก็ มาที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็ให้เลือกไฟล์ replay ว่าเราจะเปิดอันไหนนะครับผม อ่า ก็อย่างสมมติผมจะเปิดอันนี้ ก็ให้เราเลือกไปเลย แล้วก็กด play replay ก็แค่นั้น ก็มันก็จะโหลดเข้าเกมเหมือนเรากดชมเกมทั่วไปครับผม ครับ ก็ในเกมก็เหมือนโหมดผู้ชมเหมือนในเกมเลย ก็ไม่มีอะไรมาก วิธีการ ใช้งานก็มีเท่านี้แหละครับผม ก็หากใครที่ทำแล้วไม่ได้หรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับผม ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามลุ้นต่อไปนะครับผม หากใครที่ทำแล้วก็ทำได้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มีอะไรก็แบ่งๆปันกันนะครับ หากใครทำแล้วได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Yay, Tibbers!